ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้ในทันนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่ง ปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับหนึ่งธันวาคม ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับ ทุกคน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือ เจ้านี้คนราศีเมษ เต็มล่าง เต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสอง เต็มห้าเต็มเจ็ดเต็มแปดเต็มเก้า เต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสองเต็มห้า เต็มเจ็ดเต็มแปดเต็มเก้า เจ็ดตัวเจ็ดแต้ม ใบนี้ครับ เป็นแนวทางตัวเดียว หน่วยบุญ เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางสี่ แบ่งปันสี่ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากอดีตที่แล้วก็ผ่านโซนนะ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง จับคู่ล่าง สามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้า ชอบสี่แปดสี่เก้า ก็ขอบคุณมาก ต่อไปใบนี้ครับ แนวทางบนญาธิป เจ็ดหนึ่งสามสี่ เจ็ดหนึ่งสามสี่ สี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากไปต่อกันใบนี้ครับ สวยสวย คู่สองตัว ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามห้าสามแปดห้าแปด รวมหกชุดเป็นแนวทาง ไปต่อกันใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับคู่บนสองตัว หกแปดหกสามหกสี่ แปดสามแปดสี่สามสี่ หกหก แปดแปดสามสามสี่สี่ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง P อดีตที่แล้วสองเที่ยว สรุปแล้วผ่านเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วครับท่าน เก้าเก้าศูนย์ พันเก้า เก้าพันศูนย์ ซึ่งในท่านใหม่นี้ครับ ห้าสี่หนึ่งและก็ สองศูนย์เก้า หกสาม สองศูนย์เก้าหกสาม ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูล ต่อไปครับ ใบนี้ครับ ดับคู่สองตัวล่าง เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามแปดศูนย์ แปดสามศูนย์สามเจ็ดเจ็ด แปดแปด ศูนย์ศูนย์สามสาม ดับคู่ล่างมิสเตอร์ลักกี้ ต่อไปเจ้านี้ลูจิเลส แนวทางดับหน่วยโบนตัวเดียว ดับสี่ดับสี่ ดับตัวเดียวสี่ดับสี่ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ดับเก้านะ อดีตที่แล้วก็ดับเก้า ต่อไป เจ้านี้ เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางวิ่งตัวเดียวครับท่านวิ่งสี่ อดีตที่แล้วก็วิ่งศูนย์ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็วิ่งสี่ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทางที่แบ่งปันไปต่อการเจ้านี้ สามตัวตด ห้าสามหนึ่ง ห้าสามสอง ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่สอง เก้าสามหนึ่ง เก้าสามสอง เก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่สอง รวมแปดชุดเป็นแนวทาง ต่อไปเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางชุดสามตัว สี่เก้าหก สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าห้า ห้าเก้าหก ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าห้า หกเก้าหก หกเก้าเจ็ด หกเก้าห้า เจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ต่อไปเจ้านี้นากิโนะ ดับล่าง ดับล่าง ดับ ดับศูนย์ตัวเดียว ดับตัวเดียวศูนย์ ดับศูนย์ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ไปต่อการใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางคู่สองตัว อดีตที่แล้วผ่าน ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ แนวทางใหม่นี้ครับตัวใด เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วครับท่าน เจ้าของท่านนี้ก็ แบ่งปันสามตัว จับคู่กับ ตัวอื่นนะท่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับ ศูนย์หนึ่งสอง จับคู่กับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะท่าน สามตัวเด่นจับคู่กับ ตัวที่ขาดไปนะ ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า ต่อไปต่อไป X ยังโยง เจ้านี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง วิ่งแปดกับศูนย์ หก สาม หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง หก แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง หก หนึ่ง ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับใบนี้ครับ เพชรสุพรรณ เพชรสุพรรณก็ แบ่งปันแนวทาง คู่ล่างเจ็ดสาม เจ็ดหก ศูนย์สาม ศูนย์หก เจ็ดศูนย์สามหก ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน เจ้าเพชรสุพรรณ สองตัวล่างตรงตกขอบคุณมาก ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเอ้ยก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจกำลังเจอที่ ติดตามเอ็กมินมาประจำนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณมากสำหรับเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาโดยตลอดด้วย ขอบคุณอย่างมากขอบคุณอย่างแรงจริงๆ ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านนะเราก็เจอกันต่อไปคลิปต่อไปครับผม